อยู่ เพื่อลูกเพื่อหลาน คงจะเป็นเพราะหลวงตาเห็นว่าท่านชราภาพมากขึ้น ด้วยความห่วงใยลูกหลาน เกรงจะไม่มีหลักใจเป็นที่พึ่งที่เกาะ ทำให้ในระยะหลังมานี้ ท่านมักจะเทศเตือนอยู่เสมอๆมิให้เผลอเพลินอยู่ในความประมาท แต่ให้พากันรีบเร่งขวนขวาย สร้างคุณงามความดีประดับตนให้มาก ท่านย้ำแล้วย้ำเล่า ในเรื่องบาปบุญคุณโทษว่าเป็นของมีจริง นรกสวรรค์ พรหมโลกนิพพานมีจริง จงอย่าได้ท้าทาย คำกล่าวในบทนี้แสดงถึงความเมตตาของท่าน ที่อุตส่าห์ยอมเหน็ดเหนื่อย ทุ่มให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือ ด้วยประการต่างๆแก่โลกตลอดมา ทั้งนี้ก็ด้วยหวังจะให้กุลบุตรสุดท้ายภายหลัง ได้เห็นแบบฉบับที่ถูกต้อง และ พากันยึดถือเป็นคติตัวอย่างอันดีงามแก่ตน ดังนี้ ของฝากระดับโลก เวลามีชีวิตอยู่นี้ เราจะทำความดีให้โลกทั้งหลาย ได้เป็นคติตัวอย่างอันดีงาม และ ทำด้วยความเมตตาสงสารต่อโลก เพราะหลังจากนี้แล้ว เราตายแล้ว เราจะไม่กลับมาเกิดในโลกนี้อีกต่อไป เป็นตลอดอนันตกาล จะเกิดซ้ำๆซากๆ ตายแล้วตายเล่า ตายเกลื่อนตายกล่นวุ่นวาย อยู่ตั้งแต่ชาตินี้ย้อนหลังเท่านั้น ตั้งแต่บัดนี้ต่อไปเป็นชาติสุดท้ายของเรา เราจะไม่มาเกิดมาตายอย่างนี้อีกต่อไป เราถึงที่สุดวิมุตติหลุดพ้นแล้วในหัวใจของเรา ใครจะว่าเราบ้าก็ให้ว่าไป เราไม่ได้พูดออกด้วยความเป็นบ้า เราพูดออกด้วยความเป็นธรรม ขอให้พี่น้องทั้งหลายฟังเป็นธรรม อย่าไปหาว่าหลวงตาบัวนี้โอ้อวดอย่างนั้นอย่างนี้ นั้นล่ะ กิเลสมันเข้าไปย่ำยีตีแหลก ไปตีตลาดแล้วนะนั่นนะ แล้วแทนที่จะได้ผลประโยชน์จากคติธรรม ที่ท่านสอนนี้ กลับไปเป็นข้าศึกต่อตัวเองเผาลนตัวเอง ว่าหลวงตาบัวโอ้อวดอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้อวดอะไร ของปลอมมียังแสดงออกได้เต็มบ้านเต็มเมือง เต็มโลกเต็มสงสาร จนหาที่อยู่ไม่ได้เพราะของปลอมทั้งนั้น ของจริงมีแสดงออกมาไม่ได้มีอย่างเหรอ ถ้าอย่างนั้น ศาสนาก็หมดแล้วในประเทศไทยเรา พุทธศาสนาไม่มีแล้ว ผู้รู้ของจริงเห็นของจริง นำของจริงออกมาพูดไม่ได้ ว่าเป็นการโอ้การอวด เห็นไหม กิเลสเอารัดเอาเปรียบ กิเลสเหยียบย่ำทำลายหมด ไม่ให้พูดของจริง ให้พูดแต่ของปลอม เรื่องของกิเลสเต็มบ้านเต็มเมือง พูดได้ทั้งนั้น ถ้าพูดของจริงพูดไม่ได้ นี่เห็นไหม ศาสนาจะหมดแล้วนะ ถ้าของจริงพูดออกมาไม่ได้ พระอรหันต์ท่านรู้แล้ว จึงประกาศธรรมสอนโลก นี้เรารู้จริงเห็นจริงอย่างนี้ เราพูดตามเรื่องความรู้จริงเห็นจริงอย่างนี้ เหมือนพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ธรรมแล้ว ท่านรู้จริงเห็นจริง ท่านประกาศธรรมสอนโลกเรื่อยมา ไม่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ทรงทำแบบเดียวกัน และพระสาวกเหมือนกัน เมื่อรู้ธรรมแล้ว ก็ประกาศธรรมสอนโลก คือเอาความจริงออกสอนโลก นี่ก็ความจริงอันเดียวกัน เรานำมาพูดนี้จะผิดไปที่ตรงไหน แล้วพูดให้ฟังนี้ ก็พูดให้พุทธบริษัท บรรดาที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเสียด้วย ไม่ได้พูดให้ที่ไหนที่ไหน ที่อื่นๆฟัง ซึ่งเขาไม่ได้สนใจในอรรถในธรรม เราพูดให้เลือดเนื้ออันเดียวกันฟัง ด้วยเจตนาหวังดีและความเมตตาอย่างยิ่งล้นพ้นอยู่ในหัวใจของเราแล้ว จะผิดไปที่ตรงไหน นอกจากจะเป็นสิริมงคล แก่ผู้ฟังได้ยึดถือไป เพราะฉะนั้น เราถึงทำให้สนุกมือว่างั้นเลย การทำคุณงามความดีทำเสียจนกระทั่งทำไม่ได้แล้วเราจะหยุด เราหยุดเราหยุดจริงๆด้วย ไม่วกไม่เวียนอีกการเกิดการตาย ดังบทภาษิตที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่เบญจวัคคีย์ทั้งห้า ญาณัญจะปนะเม ดัสสนังอุดปาดิ ญาณอันล้ำเลิศประเสริฐสุดความรู้ความเห็น อันล้ำเลิศประเสริฐสุดได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราตถาคต นั่นข้อหนึ่ง ข้อที่สองอกุปาเมวิมุตติ ความหลุดพ้นของเราไม่กำเริบอีกแล้ว คือความหลุดพ้นจากทุกข์ไม่มีการกำเริบแล้ว อยมันติมาชาติ นี่เป็นที่สาม ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราตถาคต นัตถิดานิปุนัพพโว ตั้งแต่บัดนี้ต่อไป ความเกิดอีกตายอีกทุกข์อีกของเราไม่มีอีกแล้ว เตือนลูกหลานเชื่อพระพุทธเจ้าเถิด ตั้งแต่ปีหลวงปู่มั่น มรณภาพมาจนกระทั่งป่านนี้ เราได้ครองธรรมะประเภทนี้มา แต่ไม่เคยแสดงอะไรออกมา มีความจริงยังไง ก็ว่าไปตามหลักความจริง แต่นี้มันจะตายทิ้งเปล่าๆตายทิ้งเปล่าๆเกิดประโยชน์อะไร เราเกิดมาก็เพื่อทำประโยชน์ให้ตนเองและโลก แล้วเวลาจะตาย ก็จะทำประโยชน์ให้โลกบ้างอย่างนี้ มันเป็นความเสียหายแล้วเหรอ ถ้าเป็นความเสียหาย ก็ผู้ที่ต้องการความเสียหายก็สร้างเอาสร้างเอาเท่านั้นเอง นั่นละจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้ เราทำประโยชน์เราทำเป็นที่แน่ใจ เพราะฉะนั้นขอให้ยึดหลักนี้ไว้เป็นหลักใจ หลักความประพฤติหน้าที่การงาน อย่าลืมศีลลืมทาน อย่าลืมการกุศล ตายแล้วจะไปเป็นเปรตเป็นผีนรกอเวจี เพราะความเชื่อกิเลสตัณหาใช้ไม่ได้นะ ต้องเชื่ออรรถเชื่อธรรม เราเป็นลูกศิษย์ตถาคต เชื่อพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ให้เสาะแสวงหาการทำบุญให้ทาน นรก สวรรค์ พรหมโลก มีสดสดร้อนร้อน พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วทุกๆพระองค์ เป็นแบบเดียวกันหมด ไม่มีเคลื่อนคลาดไปไหนเลย บาปมีตามเดิม บุญมีตามเดิม นรกมีตามเดิม สวรรค์มีตามเดิม ใครทำบุญทำบาป ก็ไปตามสถานที่ที่ตนทำไว้ ทั้งดีทั้งชั่วนั้นแหละ เพราะฉะนั้นจึงให้เลือกเฟ้นเสียตั้งแต่บัดนี้ เวลาตายแล้วจึงนิมนต์พระมากุศลธรรมา กุศลธรรมา ยายนี้ตายแล้วไปไหนนา อย่ามานิมนต์หลวงตาบัวนะ เราเอาค้อนปาอย่าว่าไม่บอกนะ พิธีตายลาโลก เพราะเหตุอะไรจึงว่างั้น หลวงตาบัวตายนี้บอกชัดๆเลยว่า ไม่ให้นิมนต์พระมากุศลธรรมา เราสร้างมาพอแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง เต็มหัวใจของเรา เราไม่สงสัยแล้วในธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่ว่าจะพระไตรปิฎก ไม่ว่าจะทำความจริงทั่วไตรโลกธาตุ เราบรรจุเข้าในหัวใจนี้หมดแล้ว เราไม่ได้สงสัยแล้ว เพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นจะต้องนิมนต์พระมากุศลธรรมากุศลธรรมา หลวงตาบัวตายแล้วไปไหนนา ไปสันพระสันมีดนี่เราจะว่าอย่างนั้นเราไม่ว่าไปไหนล่ะ ถ้าสร้างให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วสงสัยไปไหน แล้วสงสัยอยู่สอนคนไปหาอะไร ถ้าเรายังสงสัยอรรถธรรมอยู่แล้ว สอนคนเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ยังไง นี่เราสอนคนเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มหัวใจเรานะ สอนด้วยความแน่ใจไม่ได้สงสัยเลย และตายแล้วจะไปสงสัยตัวเรายังไงนี่อันหนึ่ง อันที่สองนี้ให้เป็นตามอัธยาศัยของเราเอง เวลาเราจะตายจริงๆเราเข้าห้องปั๊บ นี้เป็นตามอัธยาศัยของเรานะ เราอยู่คนเดียวถึงวาระที่จะตายแล้ว เราเข้าห้องปั๊บ จะทำวิธีไหนก็ตามจะนอนก็ตาม จะนั่งก็ตาม ทำพิธีตายลาโลกลาสงสาร ลาการไม่กลับมาอีก ดีดผึงเดียวเท่านั้นไปเลย ศพนี้ขออย่างเดียว อย่าเอาไปประกาศ เป็นปลาเน่าขายให้แมลงวันแมลงวน มันกวนยุ่งนะ ศพหลวงตาบัวตายนี้จะเป็นปลาเน่าประกาศขายลั่นโลกอยู่นะ มันจะประกาศลั่นไปหมดนั่นละ่ะ มันไม่ได้เสาะแสวงหาบุญหากุศล มันหาแต่เงิน หาแต่ไอ้หลังลาย แล้วหลวงตาบัวก็เลยกลายเป็นสินค้าไอ้หลังลายไปเลย แหลกไปหมด อันนี้ เราขอจากพี่น้องทั้งหลายชาวพุทธของเราไว้ตั้งแต่บัดนี้ อย่าให้มีอย่าให้เป็น ให้ทำกันด้วยความสงบเสงี่ยม ตายแล้ว 2-3 คนขึ้นไปเผาเท่านั้นพอแล้ว อย่ายุ่มย่ามยุ่มย่าม อย่าเอายศถาบรรดาศักดิ์มาเหยียบย่ำทำลายธรรมของพระพุทธเจ้า ให้เป็นธรรมล้วนๆทำอะไรให้เป็นธรรมล้วนๆนั้นเป็นที่พอใจของเรา เพราะ พระพุทธเจ้าทรงชมเชยอย่างนั้น เรื่องศพหลวงตาบัวนี้ เรียกว่าเด็ดขาดเลยนะ คอยแต่เวลาจะเผาหลวงตาบัวเท่านั้นแหละ เรื่องจะก้าวเดินตามนี้ทั้งหมดแยกเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ ที่ว่าเงิน ที่ท่านผู้มาบริจาคทั่วประเทศไทยของเราที่มานี้ เราจะนำเงินหมดทุกบาททุกสตางค์ ยกให้คลังหลวงของเราหมด เป็นวาระสุดท้ายของเรา ที่จะช่วยโลกอย่างเต็มหัวใจ อันนี้เป็นคำพูดของเราที่เด็ดขาดแล้วไม่มีเคลื่อนไหว ไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรเลยละ เรียกว่าคำพูดที่เด็ดขาด ตายแล้วต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ว่างั้นเถอะเด็ดตลอดจนกระทั่งตายแล้วศพยังเด็ดอีก เด็ดวางลวดลายไว้วาระสุดท้ายแล้วเพราะตายไปตอนนี้เราจะไม่มาเกิดอีกแล้วเราบอกตรงๆเลย จะเป็นวาระสุดท้ายของเราที่ตายกองกันในวัฏจักรนี้กี่กับกี่กันมาเราเคยตายมาแล้วกี่กับกี่กันแล้วกี่ภพกี่ชาติ คราวนี้เลิกกัน เพราะฉะนั้น จึงอุ้มชาติไทยของเราเต็มสติกำลังความสามารถ จากนั้นสุดวิสัยแล้วของธาตุขันธ์ที่จะนำมาใช้เพื่อประโยชน์แก่โลกนี้ เป็นอันว่าดีดปั๊บทันที ดีดแล้วก็เท่านั้นไปเลย คำว่านิพพานธาตุหรือธรรมธาตุเราไม่ถามใครแล้ว ดอกบัว ผู้เหนือโคลนตม ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ปรมาจารย์ฝ่ายกรรมฐานแห่งยุคปัจจุบัน และเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ท่านพระอาจารย์มั่น ได้เคยพรรณนาคุณชาติของคำว่าบัวไว้ว่า ธรรมชาติของดีทั้งหลาย ย่อมเกิดมาแต่ของไม่ดี มีอุปมาดั่งดอกปทุมชาติอันสวยๆงามๆก็เกิดขึ้นมาจากโคลนตม อันเป็นของสกปรกปฏิกูลน่าเกลียด แต่ว่าดอกบัวนั้น เมื่อขึ้นพ้นโคลนตมแล้ว ย่อมเป็นสิ่งที่สะอาดเป็นที่ทัดทรงของพระราชาอำมาตย์ อุปราชและเสนาบดีเป็นต้น และดอกบัวนั้นมิได้กลับคืนไปยังโคลนตมนั้นเลย วัดป่าบ้านตาด สภาพวัด ณ ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี บนพื้นที่กำแพงล้อมรอบ 163 ไร่ 22 ตารางวา ห่างจากตัวเมืองอุดรธานีไปทางทิศใต้ประมาณ 16 กิโลเมตร สภาพพื้นที่เป็นที่ราบ รอบๆเป็นที่อุดมสมบูรณ์มีน้ำดี ทำนาได้ผลดีกว่าที่อื่น สภาพภายใน เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม อันสงบเรียบง่ายด้วยเหตุที่มีกำแพงล้อมรอบบริเวณอย่างมิดชิด จึงรักษาต้นไม้และสัตว์ป่าให้รอดพ้นจากการทำลาย หรือ การลักลอบเข้ามาฆ่าสัตว์ในบริเวณได้ บรรยากาศในเขตอภัยทานแห่งนี้ จึงร่มครึ้มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่นานาพันธุ์ และเป็นที่พึ่งพิงอันอบอุ่น และปลอดภัย แก่สัตว์น้อยใหญ่หลากชนิด อาทิ ไก่ป่า กระรอกกระแต แย้ นก ที่นั้นคือวัดป่าบ้านตาด เมื่อก้าวย่างเข้าสู่บริเวณวัด จะสัมผัสกับความร่มรื่นชุ่มตาเย็นใจ กับธรรมชาติของป่า ได้ยินเสียงของแมลงมีปีกหมู่ใหญ่ ร้องเสียงก้องกังวานสนั่นไพรในบางฤดูกาล ปะปนด้วยเสียงขันของไก่ป่า ซึ่งออกเที่ยวหากินอย่างแข็งขัน ชนิดไม่มีวันหยุดงานเหมือนมนุษย์เรา ครั้นเดินต่อไปอีกประมาณ50 เมตร จะพบศาลาการเปรียญอเนกประสงค์ ซึ่งเป็นศาลาไม้เนื้อแข็ง รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหลังใหญ่ และมีเพียงหลังเดียวในวัดนี้ เดิมทีเป็นศาลาชั้นเดียวยกพื้นเตี้ย แต่ภายหลังถูกยกให้สูงขึ้น เพื่อใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น ด้านบนศาลานั้นเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่เป็นพระประธานของวัด ชั้นต่างระดับที่ใช้สำหรับตั้งพระพุทธรูป บนชั้นมีรูปถ่ายของครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นศิษย์พระอาจารย์มั่นดังนี้ หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพน หลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปัง หลวงปู่ฟั่น วัดป่าอุดมสมพร ท่านพ่อลี วัดอโศการาม ด้านหลังพระพุทธรูปบนฝาผนัง มีรูปถ่ายของหลวงปู่เสา ท่านพระอาจารย์มั่น อยู่ข้างขวา สำหรับข้างซ้ายของพระพุทธรูป มีพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์และ ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ ตู้ด้านขวาของพระพุทธรูปนั้น เป็นที่ประดิษฐานอัฐิธาตุของท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตเถระรวมทั้งอัฐิธาตุของครูบาอาจารย์องค์อื่นๆ หลวงตาใช้สถานที่ชั้นบนของศาลาแห่งนี้แสดงธรรมแก่พระภิกษุสามเณรในวัด ตลอดจนเป็นที่ประชุมทำสังฆกรรมร่วมกันเช่น สวดพระปาติโมกข์ อธิษฐานเข้าพรรษา สวดปวารณา และกรานกฐินเป็นต้น ด้านล่างศาลานั้นใช้เป็นที่สำหรับฉันภัตตาหารเช้า นอกจากนั้น หลวงตายังใช้เป็นที่แสดงธรรมเทศนา และปฏิสันถานกับศรัทธาฆราวาสญาติโยม ที่มาจากทุกสารทิศ อย่างไม่ขาดสายไม่เว้นแต่ละวัน กุฏิที่พักของพระเณร ที่พักของพระภิกษุสามเณร แต่ละรูปเป็นร้านเรียบง่ายคล้ายกระต๊อบเล็กๆพอแก่การบังแดดฝนหรือลม และเพื่อป้องกันการรบกวนจากสัตว์เลื้อยคลาน หรือกันความชื้นจากพื้นดินและอื่นๆจึงยกร้านให้สูงขึ้นจากพื้นประมาณ1 เมตร ถึง1 เมตร 50 เซนติเมตร ร้านมีขนาดเพียงพอสำหรับนอนคนเดียว มีหลังคาสังกะสี ผนังทั้งสี่ด้านใช้ผ้าแป้งดิบหรือจีวรเก่าๆขึงแทนฝา เพื่อกันลมกันฝนและใช้มุ้งกลดกันยุง ภายในใช้เก็บบริขารที่จำเป็นของพระภิกษุสามเณร เช่น บาตร กลด ไตรจีวร เสื่อ ผ้าห่ม ตะเกียง เทียนไข หนังสือธรรมะ และของใช้ที่จำเป็นอื่นๆ ด้านหัวนอนจะมีพระพุทธรูปหรือ รูปครูบาอาจารย์ติดไว้ เพื่อกราบไหว้บูชาเป็นอนุสติ และเป็นกำลังใจในการบำเพ็ญภาวนา รอบๆร้านมีบริเวณพอเหมาะไม่กว้างจนเกินไป ทุกๆร้านมีทางเดินจงกรมอย่างน้อยหนึ่งสายอยู่ใกล้บริเวณ และมักทำไว้ใต้ร่มไม้ใหญ่ ทางจงกรม มีขนาดกว้างประมาณ1 เมตร ยาวประมาณ 25 ถึง 39 เดินปกติ ในยามค่ำคืนขณะเดินจงกรม จะใช้โคมเทียนจุดสว่างพอมองเห็นทาง ร้านเหล่านี้กระจายอยู่ทั่วบริเวณภายในวัด แต่ละร้านจะอยู่อย่างโดดเดี่ยวเพื่อให้มองไม่เห็นกัน ทางที่จะเข้าไปถึงร้านเป็นทางแคบคดเคี้ยวเลี้ยวลด ซึ่งทำให้มองเห็นร้านได้ยาก พระเณรที่เข้าพักในร้านจึงเหมือนเข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งท่ามกลางป่าลึกเพียงองค์เดียว อันเป็นโลกแห่งความสงบร่มเย็นไกลจากเสียงรบกวนใดๆทั้งปวง จึงสัปปายะสะดวกในการบำเพ็ญสมณธรรม สำหรับกุฏิที่มีฝาผนังทำด้วยไม้ถาวร มีประมาณ10 กว่าหลัง โดยมากเป็นกุฏิของพระเถระ ภิกษุสูงอายุ หรือกุฏิรวมของฆราวาสที่มาพักภาวนาชั่วคราวช่วงสั้นๆ ซึ่งมีแนวเขตจัดแยกออกจากกัน ระหว่างพระภิกษุสามเณร ฆราวาสชายและหญิงอย่างเป็นระเบียบ